สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย วันนี้ทำคลิปขึ้นมา คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องการเงินมหัศจรรย์นะครับ การเงินมหัศจรรย์ที่ประชาชนชาวไทยจะสร้างกันขึ้นมาเองนะครับ เพราะว่าเราพึ่งพากลไกรัฐประเภทที่หนึ่ง ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านถึงนายกรัฐมนตรีถ้าไล่ขึ้นไปก็เรียกว่าผู้ใหญ่บ้าน อบต.กำนันตำบลเอ้ยอำเภอแล้วก็จังหวัด ไปกระทรวงกระทรวงไปรัฐมนตรี แล้วก็ไปนายกรัฐมนตรีเนี่ยฮะกลไกรัฐที่กินเงินเดือนนะเขาเหล่านี้กินเงินเดือน แต่ไม่เป็นที่พึ่งของประชาชนได้นะครับ ดังนั้นประชาชนก็จะทำตัวเป็นกลไกรัฐประเภทที่สองเพราะว่าเป็นกลไกรัฐอยู่แล้วอ่ะเป็นสารตั้งต้น ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดอำนาจของรัฐนั่นเองก็คือทุกๆคนอ่ะมีอำนาจอธิปไตยอยู่กับตัวนะประชาชนนะจึงมาจัดการเองเพราะว่าเมื่อเกิดปัญหาเนี่ยเราไปพึ่งพารัฐบาล แก้ปัญหาให้ให้ให้ไม่ได้ แก้ไม่ตรงจุดแก้ไม่มีประสิทธิภาพ ก็เรียกว่าล้มเหลวอะนะปกป้องไม่ได้สร้างความมั่งคั่งแข็งแกร่งให้ประชาชนไม่ได้เลยประชาชนจึงหมดสภาพกันอยู่ทุกวันนี้มีหนี้ครัวเรือนสูงมากดังนั้นจำเป็นที่จะต้องพึ่งตนเองอ่ะเมื่อพึ่งตนเองแล้วก็จะต้องมีระบบการเงินใหม่มาแล้วล่ะพอพึ่งพารัฐรัฐก็ไม่สามารถจะหาเงินมาสร้างความมั่งคั่งให้ประชาชนได้นะได้แต่ทำหน้าที่แบ๊ะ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 ก็คือพูดอะไรก็ไม่ออกนะก็ไปตามน้ำอ่ะโลกเป็นยังไงไปตามนั้นแต่ที่นี่ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะเราไม่พึ่งพากลไกรัฐประเภทที่หนึ่งซึ่งเป็นพวกตัวแทนพวกกินเงินเดือนของประเทศอะแต่ทำงานไม่ได้เรื่องเพราะฉะนั้นประชาชนจะพึ่งตนเองนะพึ่งตนเองไม่พึ่งเพราะว่าหลักศาสนาพุทธตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดังนั้นทุกคนไทยที่มีบัตรประชาชนก็ต้องนั่งดูคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอเนี่ยซึ่งเป็นตอนการเงินมหัศจรรย์นะเมื่อเรามีเงินมหัศจรรย์แล้วเนี่ยก็สามารถสร้างปรากฏการณ์ต่างๆใหม่ๆได้ขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เหมือนกันนะโดยไม่ต้องพึ่งพารัฐบาลนะไม่ต้องพึ่งพากลไกรัฐประเภทที่หนึ่งเพราะฉะนั้นกลไกรัฐประเภทที่สองก็คือบ้านนั่นเองนะครับเพราะกลไกรัฐประเภทที่หนึ่งตั้งแต่ตำแหน่งใหญ่โตเลยคือนายกรัฐมนตรีผู้ดูแลขวานทองทั้งประเทศอ่ะนะดูแลพื้นที่ขวานทองทั้งประเทศไม่ได้เรื่องนะพวกกระทรวงก็ไม่ได้เรื่องนะแล้วก็ ผู้ว่าจังหวัดแต่ละจังหวัดก็เหมือนกันก็ก็ต้องทำตาม นายกนะก็ไม่ได้เรื่องเมื่อหัวไม่ได้เรื่องแล้ว ตัวตรงกลางจะได้เรื่องไงล่ะถึงท้ายสุดถึงผู้ใหญ่บ้าน ก็เรียกว่าไม่มีกำลังที่มาทำแก้ปัญหาอะไรได้ดังนั้นไม่ไม่เป็นที่พึ่งอ่ะไม่เป็นที่พึ่งอย่างแน่นอนนะขอให้แจ้งให้ทราบให้รับรู้แล้วทุกคนก็รับรู้รับทราบประจักษ์ด้วยตัวเองเผชิญเห็นอยู่แล้วอ่ะ มันไม่ใช่ที่พึ่งของประชาชนเลยกลไกรัฐที่เรามีอยู่เนี้ยดังนั้น เราต้องพึ่งพาตนเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเพราะนั้นก็ต้องมีระบบการเงิน ของตัวเองขึ้นมาใหม่ที่จะบันดาลแก้ปัญหาต่างๆของประเทศให้รุ่ล่วงจบสิ้นหมดหายไปกันสักที นะ ก็ จึงมาเสนอกลไกรัฐประเภทที่ สอง ทำไมผมเรียกกลไกรัฐประเภทที่สองคือประเภทที่หนึ่งตั้งแต่นายกถึงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันก็มันก็ต่ำสุดแล้วไง คือผู้ตั้งแต่นายกเนี่ยดูแลประเทศไทยที่เป็นขวานทองอ่ะ แล้วมาจังหวัดก็แต่ละแต่ละจังหวัดก็จะมีพื้นที่แตกต่างกันไปรูปทรงต่างกันก็มาอำเภอเหมือนกันก็มีรูปทรงต่างกันมาตำบลก็มีรูปทรงต่างกันจากตำบลก็มาหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็มีรูปทรงต่างกัน เล็กสุดคือหมู่บ้านแล้วกลไกรัฐมันมาลงถึงแค่หมู่บ้าน ตามจากหมู่บ้านเป็นอะไรก็เป็นบ้านแต่ละหลัง ทีนี้กลไกบ้านแต่ละหลังนี่แหละครับมันเป็นกลไกรัฐประเภทที่สอง นะ ซึ่งรอให้กลไกรัฐประเภทที่หนึ่งตอบสนองทำให้แต่ไม่ได้เรื่อง เข้าใจนะไม่ได้เรื่องคือ ไม่เป็นที่พึ่งพาได้แล้วตั้งแต่นายกถึงผู้ใหญ่บ้าน เราก็ไม่พึ่งพาแล้วนะ เราจะพึ่งพาตนเองก็คือกลไกรัฐประเภทที่สองก็คือบ้านแต่ละหลังเนี่ย เป็นกลไกรัฐประเภทที่สองก็เพราะว่าเป็นผู้ที่ต้องเอาอำนาจอธิปไตยตัวเองเนี่ยไปเลือกโจรสูตรนะเข้ามาเป็น อ่า เป็นผู้นำประเทศแล้วก็สั่งการลงมายังจังหวัดอำเภอตำบลนะ ไอเนี้ยเราไม่พึ่งพาแล้วกลไกรัฐประเภทที่หนึ่งอย่างเงี้ย เพราะมันไม่มีประสิทธิภาพสร้างความแข็งแกร่งให้ประชาชนไม่ได้สร้างความมั่งคั่งให้ประชาชนก็ไม่เกิดขึ้น ประชาชนทุกวันนี้มีแต่จนลงจนลงหนี้ครัวเรือนสูงขึ้น คนชั้นกลางถอยหลังไปเมื่อยี่สิบปีปัจจุบันนี้ จนกว่าเดิม แทนที่มันจะเออ มันจะมั่งคั่งขึ้นกับมันจนลงจนลงอ่ะกราฟมันชี้ลงชี้ลงคนจนก็จน แยกไปอีก มันหมดสภาพแล้วที่จะพึ่งพากลไกรัฐประเภทที่หนึ่งเข้าใจแจ่มแจ้งกันหมดแล้วนะฮะผมจะได้เข้าสู่ กลไกรัฐประเภทที่สองด้วยทีเพราะว่าต้องการให้ประชาชนแยกให้ออกแยกให้ได้ว่ากลไกรัฐประเภทที่หนึ่งตั้งแต่นายกอ่ะ มาถึงผู้ใหญ่บ้านที่กินเงินเดือนนะเป็นสิบสิบปีแล้วไม่รู้กี่สิบปีตั้งแต่ท่านเกิดมา แก้ปัญหาไปให้ประชาชนไม่ได้สร้างความแข็งแกร่งให้กับประชาชนไม่ได้ปกป้องประชาชนไม่ได้ นะครับไม่เป็นที่พึ่งอ่ะ แล้วตอนนี้โลกเข้าสู่ยุคโอ้โหมันเปลี่ยนแปลงกันแบบเช่นที่ว่า เราไม่พึ่งพากลไกรัฐแล้ว เพราะมัน มันไม่มีประสิทธิภาพอ่ะเพราะนั้นกลไกรัฐประเภทที่สอง นะซึ่งมีหน้าที่ที่จะไปเลือกนะเอาอำนาจอธิปไตยตัวเองเนี่ยไปเลือกเป็นศาลตั้งต้นอ่ะอำนาจอธิปไตยคือศาลตั้งต้นนะฮะ อ่าคืออำนาจรัฐแห่งแรกหรือที่ท่านไป ไปหย่อนบัตรแล้วก็เลือกเอาเอาไอ้กลุ่มนี้ไป ไปใช้อำนาจรัฐ กลุ่มนี้เขาก็ได้ใช้เอาอำนาจรัฐก็คือใช้อำนาจในบัตรประชาชนท่านนะไปใช้ บริหารประเทศเป็นยังไงถูกใจท่านไหมในรัฐสภาเป็นไง ท่านคงชื่นอกชื่นใจแล้วนะที่ น่าเห็นรัฐสภามันเละตุ้มเป๊ะชื่นใจไหมล่ะเออนั่นแหละ มันเป็นกลไกรัฐที่ท่านไปพึ่งพาไม่ได้แล้วหมดยุคหมดสมัยที่ต้องต้องพึ่งพา นะเราเปิดโอกาสมาเยอะแยะแล้วเขาก็ เละเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น เลิกพึ่งพาเข้าใจกันจับแจ้งกันนะผมต้องการแยกให้ท่านดิให้แยกเห็นกันว่ากลไกรัฐประเภทที่หนึ่งมันพึ่งไม่ได้แล้ว นะเมื่อพึ่งไม่ได้ท่านก็ต้องมาพึ่งตนเองดิครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเพราะท่านเป็นชาวพุทธ หรือชาวไหนกันแล้วแต่นะมันเป็นมันเป็น common sense อะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วเพราะว่าพึ่งพึ่งรัฐไม่ได้เราก็ต้อง พึ่งตนเองนะครับประชาชนก็ต้องพึ่งตนเองไม่ว่าศาสนาไหนก็ต้องพึ่งตนเองแล้วทีนี้นะ ทีนี้เมื่อพึ่งตนเองมันก็มาเป็นกลไกรัฐประเภทที่สองก็คือบ้านเนี่ยมันต่ำจากหมู่บ้านจะเป็นอะไร ต่ำจากหมู่บ้านก็เป็นบ้านแต่ละหลังอะทีนี้บ้านแต่ละหลังเนี่ยมันยังไม่เป็นเอกเทศอะไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะมัน มันยังรวมตัวกันไม่ได้เพราะไม่มี ไม่มีใครมาชี้ทางให้เออไม่มีใครมาสร้างเทคนิคให้เพราะฉะนั้นผมเนี่ยจึงมาสร้างเทคนิคให้อยู่ในรถแบบสอง นะ ซึ่งเทคนิคที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเรียกว่า อ่าเป็นลัทธิ ลัทธินะเรียกเป็นลัทธิเลยเพราะลัทธิมันมีหลักการแล้วต้องปฏิบัติตามหลักการเป็นกฎเป็นระเบียบที่ต้องทำตามหลักการนะลัทธินะฮะ ลัทธินี้เรียกว่าลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจฟังให้ชัดๆนะ เนื่องจากเราพึ่งพากลไกรัฐไม่ได้กลไกรัฐประเภทที่หนึ่ง เราจึงมาพึ่งพากลไกรัฐประเภทที่สองซึ่งก็คือ บ้านแต่ละหลังนั่นเองนะฮะบ้านแต่ละหลังนะฮะเป็นกลไกรัฐประเภทที่สองเพราะมีศาลตั้งต้นคือมีอำนาจอธิปไตยอยู่ที่บัตรประชาชนทุกคน นะครับ แล้วเราเนี่ยเป็นผู้ที่ไปหย่อนบัตรเลือกตั้งเองเป็นกลไกรัฐชนิดหนึ่งที่ต้องเข้าคูหาแล้วมาหย่อนบัตรเลือกตั้งเพื่อให้ระบบ ไอ้การปกครองบ้านเมืองมันขับเคลื่อนเดินไปได้ เราจึงเป็นกลกลรัฐกลไกรัฐเหมือนกันแต่เป็นประเภทที่สอง แต่เป็นศาลตั้งต้นคือมันมาจากจาก กลไกรัฐประเภทที่สองเนี่ยไป เอาอำนาจอธิปไตยจากประชาชนหย่อนลง ลงในหีบเลือกตั้งอ่ะ และหีบเลือกตั้งมันจึงไปให้ สมาชิกพรรคต่างๆแล้วพรรคต่างๆมันก็ได้อำนาจแล้วก็ไปใช้กันเล่นกันเละเทะในรัฐสภานั่นแหละครับ คือมันเละมาตลอดกาลตลอดเวลา ท่านต้องแยกตรงนี้ให้ได้นะประชาชนต้องแยกตรงนี้ให้ได้ว่าไอ้กลไกรัฐที่มันไปเล่นกันรัฐสภาที่เราไปเลือกมันอ่ะ มันหมด หมดเวลาที่เราจะใช้มันละเราไม่ใช้ไม่ไม่พึ่งพาบริการมันแล้ว เราจะใช้บริการตัวเองแล้วเราจะใช้เราจะใช้ตัวเองนี่แหละครับ อ่าเอาตัวเองนี่แหละครับเข้าไปเอาเอาอำนาจเอาอำนาจแห่งรัฐเราเนี่ยจะเข้าไปเอาอำนาจรัฐคือกลไกรัฐประเภทที่สอง ก็คือครอบครัวทุกครอบครัวเนี่ยจะเข้าไปเอากลไก คือเข้าไปใช้อำนาจแห่งรัฐเองละ ไม่ไปหย่อนบัตรเลือกตั้งเลือกตัวแทนซึ่งเป็นโจรใส่สูททั้งนั้นเลย เราไม่เลือกโจรใส่สูทอีกต่อไปแล้วแต่เราจะเลือกตัวเองเนี่ยแหละครับ นะเข้าไปเอาอำนาจแห่งรัฐนะ เมื่อเข้าไปอำนาจแห่งรัฐแล้วคราวนี้ล่ะเราก็จะจัดการประเทศเองบริหารประเทศเองแล้วซึ่งจะบริหารได้ดีกว่าพวกพรรคการเมืองทั้งหลายที่มาทำเรียกว่าเปรียบเทียบกันให้เห็นเลย เราจะโชว์ให้ดูจะทำให้ดูนี่แหละครับประชาชนทุกครอบครัวต้องคิดอย่างนี้ คิดว่าเราเนี่ย ไปเลือกโจรใส่สูทมาโอ้โหไม่รู้กี่ครั้งแล้วตั้งแต่เกิดเลยอ่ะเลือกมันอยู่นั่นแหละแล้วมันก็เละกันทุกครั้ง แล้วเราจะไปพึ่งพามันทำไมไปใช้บริการมันทำไมไอ้พวกโจรใส่สูทอ่ะนะเราก็ไม่ใช้แล้วไอ้ตัวแทนเลิกใช้ตัวแทนฉันนี่แหละสารตั้งต้นตัวจริง ฉันจะลงมือเองเลยไปเอาอำนาจแห่งรัฐเองบริหารประเทศเองเนี่ยแล้วจะทำให้ดูด้วย ว่าทำได้ดีกว่าพวกพรรคการเมืองทั้งหลายนะครับ ท่านต้องคิดแบบนี้ให้เป็นก่อน มีความเชื่ออย่างนี้ตามลัทธิครอบครัวมหาอำนาจก่อน นี่คือลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจต้องคิดแบบนี้ก่อนว่าเราคือกลไกรัฐประเภทที่สอง ที่จะทำงานเองละพึ่งพาตนเองไม่พึ่งพากลไกรัฐประเภทที่หนึ่งละมันกินเงินเดือนมาไม่รู้กี่สิบปีมันก็ยังเละเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น มันต้องเลิกใช้อะเลิกใช้เลิกพึ่งพาเลิกใช้บริการมัน ก็ต้องมาพึ่งพาตนเองอะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเป็นเรื่องปกติธรรมดานะถ้าท่านเข้าใจตรงนี้จับแจ้งแล้วผมจะได้ไปต่อ นะหวังว่าคงเข้าใจจับแจ้งแล้วนะว่าเอ้ยถึงเวลาครอบครัว ต้องต้อง ต้องเข้าไปเอาอำนาจแห่งรัฐเองแล้วไป ไปเอาอำนาจรัฐเลยไม่ไปเลือกจนในสุดแล้วก็คือไม่มีการเลือกตั้งเลือกตั้งพรรคการเมืองการเมืองไม่มีแล้ว เมื่อไม่มีก็จะไม่มีเกมเล่นการเมืองอย่างที่ประเทศมันเล่นกันเละๆเทะๆกันอยู่ขนาดนี้ มันจะไม่มีแล้วเราไม่ต้องมานั่งกลดาเบื่อแสนเอื่อมละอากับไอ้การบริหารประเทศหรือการเล่นดราม่า ของประเทศไทยที่มันเล่นกันอยู่นี่เละเทะกันอยู่ขนาดนี้แหละครับแล้วเอื่อมละอากันแสน แล้วท่านก็ไม่มีทางออกทางไปทางไปไหนผมจึงมาเสนอ นะ เสนอทางออกใหม่อ่าด้วยการให้ กลไกรัฐประเภทที่สองเนี่ยซึ่งเป็นศาสตร์ตั้งต้นให้รวมตัวกันเสียรวมตัวกันนะฮะ เพื่อที่จะเป็น นะฮะ สถาบันครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเองนะครับแล้วก็ไปจัดตั้ง องค์การนะฮะต้องจัดตั้งถ้าไม่จัดตั้งมันก็เหมือนกับไม่มี ไม่มีออฟฟิศอ่ะไม่มีหน่วยงานองค์กรที่จะ ขับเคลื่อนให้สถาบันครอบครัวไทยมหาอำนาจ มีฤทธิ์มีเดชหรือไปเอาอำนาจแห่งรัฐได้เพราะฉะนั้นต้องมีการจัดตั้งองค์การขึ้นมา เรียกว่าองค์การ ตำบลมหาอำนาจเหมือนกันนะครับเรียกว่าองค์การตำบลมหาอำนาจก็คือให้แต่ละตำบลเนี่ยครับ ในซึ่งมีหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ยแต่ละหมู่บ้านมีบ้านแต่ละหลังเนี่ยบ้านแต่ละหลังนั่นแหละก็เอาหัวหน้าบ้านซึ่งเป็นเจ้าบ้านนะฮะ หัวหน้าบ้านในทะเบียนบ้านจะระบุว่าเป็นเจ้าบ้านนั่นแหละครับเจ้าบ้านนะครับมารวมตัวกัน จัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจในแต่ละตำบล การจัดตั้งไม่ได้ยากนะมันก็มานั่งคุยกันนั่งรวมตัวกันมาตกลงกันเนี่ยนะแต่ก่อนที่มาจัดตั้งได้ท่านก็ต้องดูคลิปผมให้เข้าใจก่อน ให้เข้าใจแผนงานก่อนซึ่งมันเป็นเรื่องของลัทธิ เราไม่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญแล้วไงลัทธิรัฐธรรมนูญนี่แหละมันทำให้เราต้องไปเลือกโจรสูตรอ่ะแล้วโจรสูตรมันก็ไปเล่นกันเละเทะนะเพราะมันใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญนะและรัฐธรรมนูญประเทศไทยมันเป็นรัฐธรรมนูญประเภท ประเภทที่ผิดประเภทอ่ะ รัฐธรรมนูญแบบที่ถูกไม่เอามาใช้ เราเอารัฐธรรมนูญที่ผิดประเภทมาใช้กันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยบ้านเมืองจึงได้ จึงได้สับสนอลหม่านจึงได้ขัดแย้งย้อนแย้ง นะจึงเล่นเกมการเมืองกันอยู่เนี่ยไปบนผลประโยชน์เพราะรัฐธรรมนูญมันเขียนผิดมันเขียนให้พรรคการเมืองทั้งหมดเป็นบริษัทค้าการเมือง ก็มันเขียนอย่างนี้มันจะไม่ค้าการเมืองไงมันก็เข้าเงินมาซื้อเสียงหมดซื้อตำแหน่งตำแหน่งกันหมดก็ซื้อตำแหน่งมันก็ผิดเพี้ยนกันหมด แทนที่จะบริการประชาชนไม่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 สนใจประชาชนละ ใครมีเงินก็ได้ก็ไม่ต่างกับประเทศไทยเป็นสินค้าใครมีเงินก็ยึดได้ได้ประเทศไทยไม่ต้องไป เอากองกำลังมายึดเลยท่านมีเงินเข้ามาซื้อพวกหัวคะแนนเสียงกันได้ประเทศไทยไปหมดละ เข้าใจใช่ไหมฮะนี่คือการเขียนรัฐธรรมนูญที่ผิด นะฮะเพราะฉะนั้น เราก็ไม่ใช้ลัทธิ รัฐธรรมนูญไงเปลี่ยนเป็นมาใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจซึ่งครอบครัวไทยมหาอำนาจเนี่ยจะสร้างระบบระบอบการปกครองแบบใหม่ นะฮะขึ้นมาเป็นต้นแบบโลกเลยที่ประชาชนสามารถปกครองตนเองได้ อันนี้ต่างหาก คือหลักวิชาที่ถูกและเป็นเส้นทางที่ใช่ที่เราจะต้องเดินไปเป็น เป็นประเทศไทยตัวจริงอ่ะไม่ใช่ประเทศไทยตัวปลอมที่เราเป็นกันมาถึงเก้าสิบปี มันจะต้องจบยุติหมดยุคหมดสมัยได้แล้วและลิขิตประเทศไทยก็มี เมื่อถึงรัชกาลที่สิบแล้วจะต้องเกิด เป็นประเทศไทยใหม่เลยเป็นประเทศ ใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลเลยนะครับเป็นแบบนี้นะฮะเอาละ ผมเอาพบทมานานแล้วเพื่อต้องการให้ท่านแยกให้ได้ก่อนว่า ท่านคือกลไกรัฐประเภทที่สองที่จะต้องมา action ใหม่นะกลไกรัฐประเภทที่หนึ่งไม่พึ่งพาแล้วเราจะ ใช้กลไกรัฐประเภทที่สองคือใช้ลัทธิครอบครัวมหาอำนาจเนี่ยครับไปเอาอำนาจแห่งรัฐเพื่อจะบริหารประเทศดูแลประเทศเองด้วยตัวของประชาชนเอง นั่นคือประชาชนปกครองตัวเองแล้วเนี่ย ท่านแยกนี้ให้ได้เมื่อแยกได้แล้วก็เห็นเป้าหมายเห็นทางที่จะไปแล้ว ผมก็จะไป อธิบายในคลิปที่สองต่อไปนะครับเอาละคลิปแรกนี้เป็นการแยก แยกให้ออกกันว่าใครคือกลไกรัฐประเภทที่หนึ่งและใครคือกลไกรัฐประเภทที่สองและกลไกรัฐประเภทที่สองเนี่ยครับ จะเข้าไปเอาอำนาจแห่งรัฐจะเอาไปเอาได้อย่างไรก็เชิญดูคลิปตอนสองต่อไปครับ